ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
กำลังเข้า
วันนี้ก็ต่อ chapter สามเลยนะฮะ
อยู่ในตู้แรกนะ
วันเดียวกันกับ chapter สองเลยฮะไปกันเลย
ตู้หน้าบ้านอ่ะหนูใส่ถุงหนูก็วางไว้ช่องธรรมดา
Capitolo สาม ลาคาซา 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 อะไรวะ This game protects and อ๋ออันนี้มึงมึงเพิ่งเตือนเนาะ <laughs> เพิ่งเตือนเหรอ <laughs> มึงมาเตือนอะไรตอนนี้ Server Clear Gamer ภูมิใจเสนอ Chapter สาม The House ฮะ What the object go to David House อ๋อ ทำไมมันดูไม่ค่อยต่อจาก เอ่อ ไอ้นี่หนึ่งกับสองเลย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในนี้ David House ฮะ ไป เราต้องไปหาบ้านของเดวิดกันนะ ซึ่งใช่เป็นอะไรที่ต้องเดินตามทางแน่นอน
อย่ารีบ
กูว่ารถ รถต้องมาละกูว่ารถต้องมา
แบงค์รีบ
ก็ไม่รู้อะ
แป๊บนึง
โอเค โอเค
โอ้ขึ้นแล้วโอเคมัน
ทำเป็นพูดทีตัวเองยังไม่รอคนอื่นเลย
โอ้
อ๋อ โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>
โอ้โดนสวนเลย
เดินสวนเป็นหนึ่ง โอ้
<laughs>
นั่นปะ
นั่นป้ายเราต้องเดินไปหรือเปล่า
พี่เป็นขอโทษ
ใช่ใช่กูว่าใช่
พี่หนึ่งขอโทษครับ
ใครเล่นสนามเด็กเล่นไหม
พี่หนึ่งเป็นแล้ว
มีใครเล่นไหม
สามเจ็ดเจ็ดสี่
ชิงช้า
object enter the house โอเค
แล้วเราจะช่วยเดวิดยังไง
เราต้องเข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้าน
คิดไงกับมีก้อนหินก้อนหนึ่งวะ หรือแบบอะไรประมาณนี้แบบยกขึ้นมาแล้วมีของอยู่ ประตูเปิดได้ไหมอ๋อกดกิ่งได้ เอ่อ เอ่อโอเค
ในชีวิตจริงนะคือกดรัวๆอะ
อ่ะเอ้าเขาจะกดกิ่งทำไมถ้าเปิดประตูบ้านได้ อย่างน้อยเราก็มีมารยาท
เอ้าใครมัน
ตึง
ปิดประตูวะ
แล้วใครปิด
โอ้
ไม่ใช่ยิ่งเหลนนะยิ่งเหลนคนเดินมา
อะไรเนี่ย โอ้ ให้ตายเหอะ เรามีเทียน
มีประทัดแถวบ้านจุดได้แหละ
Find out how to turn โอเค หาวิธีการเปิด ทำไมเราดูตัวเล็กจังเลย
นี่มืด
เล็กกว่าตอน chapter หนึ่งจุดสองอีก ไปหาหาห้องใต้ดิน ไอ้เหี้ยพูดถึงชื่อ generator ก็ยัง
มันดูมืดมืดจังเลยอ่ะ
<laughs> ยังถึงอันนั้นอยู่เลย โอเค ประตูล็อก นี่เป็น เอ่อ นี่ก็ล็อกเหมือนกัน ให้ตายเถอะ ล็อกฟ้าใสล็อก กลับหลังหัน
ฮะ
กลับหลังหันมันล็อก ไปทางอื่น
คำหลังหันทำไมอะ
เฮ้ยเราโดดเข้าได้ด้วย ก็ตรงนั้นมันล็อกไง เราเข้าไม่ได้ อ้าวเหี้ย แม่งเดินเข้าได้
นี่แน่เลย
ไหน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  โอ้ ชั้นใต้ดิน อยู่หลังบันไดโอเค
เอ่ออันนั้นน่าจะเราเองหรือเปล่าที่อยู่หน้าประตูอะ
ห้องใต้บันได ไปไม่ได้ งั้นก็ขึ้นชั้นสองอ่ะ มีทางเดียวละ หากุญแจกันเถอะ บันไดไม่มีรั้วกั้นเอ้ยมีรั้วกั้นแต่ไม่มีแบบขีดขีดอะเฮียขี้เกียจทำเหรอหุ้ย ห้องเปิดไอ้เชี่ยนี่
เอา
ส้นตีนจริงๆเลยภูมิ
ทำไม
เออ เออใช่เลยแบงค์
จิ้งเหลน จิ้งเหลนไม่ได้จิ้งเหลนเข้ามุม
โอ้ตู้แอบได้
เอ้ยทุกคนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้เฮียตู้แอบได้เจริญพรละ
เฮ้ยมีประตูอยู่ข้างหลัง
กูว่า ฮะ
ใช่มันมีอยู่ข้างหลังใช่มันมีอยู่ข้างหลัง
เปิด
โอ้
เปิดเข้าไปได้
เข้าไปเลย
มานี่มา ทุกคนมานี่มานี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
มาที่ห้องเดิมตรงตู้เสื้อผ้า
แป๊บนึงมามาที่ห้องนึงเอ้ย ตู้ตรงนี้เปิดได้ อุ้ยพระคัมภีร์
มา มามาดูกันเถอะ
พระคัมภีร์ เป็น
ซ่อนเพื่อนซ่อนได้เลยนะ
ไฟเหรอ มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ซ่อนผีอ่ะ
มงมง
มีของเปล่า
ไอ้เหี้ยภูมิน่ากลัวมากเลยข้างในมีอะไรอ่ะ
มี
คือ
กุญแจ
มีกุญแจอ๋อโอเคดี มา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  ห้องนั้นเปิดได้ไหม
แป๊บนึงหาของมันไม่ใช่กุญแจเหมือนไขควงอ่ะ
เหรอคุณได้อะไรมาไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นไฟอ่ะสักอย่างหนึ่ง
เราก็ได้มาเหมือนกันแหละ
นี่เอากัดไอ้ไม่ใช่เออกุญแจคนมีกุญแจมานี่หน่อยดิ
มีเก้าอี้คู่ด้วย
มันคือไขควง
เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน ตามมานี่มาหาโมก่อน ตรงบันได
แป๊บนึงดิ
ห้องน้ำโอเคมีอะไรไหมไม่มี มันเป็นไขควงเหรอ เรามีหลอดไฟอ่ะมันคืออะไรไม่รู้มันเป็นรูปหลอดไฟอ่ะ เฮ้ยนโมมีกุญแจอ่ะ
อ๋อกุญแจขอตรง
ทุกคนมาเร็วลงมาข้างล่างมาเร็ว ทุกคนมาลงมาข้างล่างเร็ว
แป๊บรอแป๊
จิ้งเหลนเข้ามุม
เฮ้ย
ปิด
เปิดได้ไหม เปิดได้ปะ ไม่ได้อะโอเค มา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  อ๋อทางนู้นทางนู้นแค่เดินอ้อมเฉยเลยกู
ห้องไหนที่จะขาย
ไม่รู้อะเนี่ยโมมีกุญแจอยู่ในมือ ไม่ได้งั้นก็ห้องนู้นแล้วเหรอวะ ติดไหมโอ้โห
อ้าว
อุ้ยรถ
<coughs>
โอ้ รถสวย
อ๋อนี่ไงที่ใส่ฟิวเจอละ อ๋อนี่คือฟิวเปิดสวิตช์ไฟ อ่าบ้านติดแล้วโอเค
เฮ้ยมีซูชิมีซูชิใครกินซูชิ
ไหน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 
ใครกินซูชิบ้าง มามาห้องนี้มาห้องนี้ห้องรถห้องรถ ห้องรถมีซูชิ ฮะ
ฮะ
เขาแบบเหนื่อยไง
เปิดไฟไม่ได้แล้ววะ โว้ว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 
โอ้ โอ้โอ้เดวิดเดวิดโอ้โอ้โอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ที่แบบ
What the fuck แค่จะมาเปิดไฟนี่กูโดนจำเลยเลยได้อะไรมาเมื่อกี้
กุญแจ
โอเคไปเปิดข้างบนเออห้องใต้ดินดีกว่าห้องใต้ดินน่าจะเปิดได้
วาจีเนียส วาจีเนียส
ไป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 เปิดเปิดเลย
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคือหยิบแล้วมันแบบมาเลยอ่ะ
ไม่รู้ลองดูก่อน ไม่ลองไม่รู้
อุ้ยได้ด้วย
โอ้ โอ
ไปกั้นเร็ว
เออ
ไปเร็ว
เออ เออ
นะ
ได้อะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรเหรอหลังประตูเออไม่ไม่มี
ไม่มีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันขึ้น
อะไรเลย
E อยู่เลยนะแต่หายไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋อโมได้ไปแล้วแน่เลยเนี่ยโมถืออะไรอยู่ด้วย ใช่โมได้กุญแจขึ้นไปข้างบนกัน
กุญแจเหรอ ห้องอะไรนี่เหรอไม่
ไม่ไม่ห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
หมดหมดหมด
ขนาดกูปรับภาพเต็มยังกระตุกเลยตอนเนี้ย โอ้ไปต่อ ระวังนะทุกคนอืมนั่นแหละ
เหรียญเศร้า
โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โมถืออะไรในมืออะ
ที่ที่ไหน
อ๋อถือไฟแหละแบงค์ว่าไม่อะ โอ้เชี่ย
โอ้ออกแขนยืดแล้ว
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าต้องมีจ
มืด อ้าว
อ้าวเชี่ยแล้วอ้าว
อ้าว อ๋อเหี้ย
โอ้
เปิดได้ อีซี
Find the exit โอ้
มันมีเลือดด้วย
ำทางออก
ไปซ้ายขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายไอ้เหี้ย
ขวาแซ่ปี
เขาวงกตใช่ไหมเนี่ย
นี่อะไร เด เดเอ้ยนี่อะไร
เขาวงกตแน่เลย
คีย์การ์ด
งั้นเอาไปอีกทางหนึ่ง ว่าเจอผีไหมว่ามันน่าจะมีผีสักตัวนะมีเขาวงกตเงี้ย กูว่า boss fight ต้องเป็นในตัวนั้นแน่เลยอ่ะมันดูเหมือนกลายพันธุ์ขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วอ่ะ
ต้องเจอแน่
ใช้คำว่ากลายพันธุ์ด้วยนะ เอ่อ
ทุกคนเล่นคอมกันเถอะ
อืม โอ้โมได้แฉลงไปงัดไม้ตรง
ๆเอาใช้ทำอะไร
มี Minecraft ด้วย
นั้นกัน แล้วไงอ่ะ โอ
ทุกคนหาจิ้งเห้ลนให้เจอ
คนถอยทุกคนถอยเดี๋ยวไม้หล่นทับหน้า
เอาผ่านได้เลย
และหาจิ้งเหลนให้เจอดิ
ผ่านได้เลยไม่ต้องละไม่ต้องไม่ต้องละขี้มันเสียเวลาไป <laughs> ไอ้ผู้บอกคุยอุ้ย ว้าว
เสียงอะไร
ฟ้าเดินไปแบบ
คีย์การ์ดนี่ไงตรงนี้แน่เลย
พวกเราจิ้งเหลนไหน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาเร็ว จิ้งเหลนมาเร็ว
ปี๊บ ที่รอบแรกไม่ติดด้วยนะโอ้ เหมือนสถานรับเลี้ยงเด็กไงไม่รู้อะ
ปีบ
มีอะไรไหมข้างบนไม่มีเนาะโอเคไปต่อเลย ที่
ที่นี่เหมือนอนุบาลเลย
ที่ที่ไหนเนี่ย Place the high in the forest
ไฟมันต้องเปิด
หาที่ซ่อนเหรอ
จากอะไรล่ะ
หาที่ซ่อนอะไร
เราต้องเข้าไปแบบในนั้นแน่เลยไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วน้ำดูตื้นจัง
โอ้นี่ไง
อะไรอ่ะ
ไม่ทุกคน
โอ้แสบตาอีกแล้วกู
เส้นทางสู่สู่สวรรค์
ยังชอบเลย
มันเกี่ยวกับโรงเรียนยังไงอะ
นั่นดิ
เออมันมันเริ่มหลุดโลกไปไกลแล้วนะเนี่ย เราแค่จะมาบ้านเดวิดนี่เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
อืม
Complete the
นี่ไหน
ritual หรือฮะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
มันอ่านว่า ritual หรือเปล่าแบงค์
ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก <laughs>
อ๋อ ทำยังไงอันนี้ทำยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเดี๋ยวเราไปยืน
ไปข้างหน้าแน่นอน ไปข้างหน้าแน่นอน
โอ้ โอ้โว้ว
โอ้
ลูกแก้ว
โอ้หล่นไปทั้งแขนเลย เก็บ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 
เชี่ยอย่าหยิบอย่าเหยียบลูกแก้วใจเย็นทุกคน
อ่าอ่าทุกคนอย่าแย่งกันเก็บสิ
อยากใครได้
ทำไมทุกคนชอบมาเดินบังกูกูจะหยิบได้แล้วแล้วก็เดินมาตัดหน้ากูไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้ ทุกคนอยากเก็บ ทุกคนอยากเก็บทั้งหมดเลย
มันน่าสนใจไง
มันไม่บังหรอก
มันบังโมหาทางใส่อยู่นะโอเค
โอ้
เกลียดเสียงจังเลยอ่ะ
เสียงโคตรเท่
เสียง
ไปไหนต่อ
โว้ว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 
โว้โว้โว้
โอเคแต่เราไม่โอเค
ผมชอบ
โว้
โอ้
ว
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้ไม่ละ
ขอเถอะ ขอร้อง
ไม่ละไม่ละ
ขอขอร้องไม่ไม่เอานะ
ไม่ดีละ
แย่ละ
จิ้งเหลนขอพรางตัวก่อนฮึบหายตัว
โอ้ ให้ตาย มึงจะออกมาทีละตัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีใครเห็นจิ้งเหลนบอกเลย
ไม่เอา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 
แล้วทุกคนก็ไปลุมกันอยู่ตรงนั้น บ่นอะไรไม่รู้ด้วย
จิ้งเหลนพรางตัวอยู่
ฟังไม่ออกอ่ะ พูดว่าอะไรไม่รู้อะ อะไรมูก้ามูก้านะ
ภูเขา
ใช่มันคุกเข่าอยู่
โอ้โอ้
อะ
ไม่รู้อันนี้เธอดุ้งหลายรอบ
มึงอย่า end of chapter สามนะ
แล้ว
<laughs> มึงอย่านะ อ๋อโอเค
เอ้ยมันไม่ได้นะ
โอ้ยังไม่จบ
ยาวมาก
คือมันเล่นง่ายจังเลย
ใช่ แต่เป็นที่ chapter หนึ่งนี่แบบ โอ้ <laughs> หาของกันว่อนเลย Talk to David อะ
เดวิดเดวิด
ไหนเดวิด โอ้นั่นไงเดวิด โอ้เดวิด
เดี๋ยวนโมอย่าถืออย่างนั้นเดวิดกลัว
<laughs> เดวิดแล้วเดวิดไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่เห็นรู้เลย
เดวิดนั่นนายเหรอ
มึงอย่ากลายร่างนะ
บาย
กูว่าแล้ว End of chapter สามจริงด้วย
ออกแล้ว
Achievement ขึ้น นี่กูเล่นอะไรเนี่ย <laughs> นี่กูเล่นอะไรเนี่ยฮะ นี่กูเล่นอะไรเนี่ย
จิ้งเหลน
<laughs> นี่กูเล่นอะไรเนี่ย ว้าว Isn't that right father? ยังไม่จบใช่ไหม End of chapter สาม
จบแล้ว
เมื่อกี้เหมือนยังขึ้นว่ายังไม่จบ
จบ chapter สามไง
เออ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter สาม ผมรู้สึกมัน มันเริ่มหลุดโลกไปไกลละ
โอ้ย
<laughs> แล้วมันเริ่มเริ่มน่าเบื่อไปทีละนิดแล้ว ผมคอย chapter สี่ที่อาจจะมาใหม่นะ อาจจะให้มันดีกว่านี้นะฮะ ก็ไว้ไว้ไว้เจอกันครับ ครับ ครับ
อ๋อ